ครับผมคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมานะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ได้รับเกียรติจากอาจารย์ธวัชคณิตกุลครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์พูดไว้ ผมเลยขออนุญาตโปรดิวเซอร์ เอาเป็นหัวข้อเลย โดนใจกับโดนใจครับ
ครับ เป็น
ผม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 ยังงงกับคำว่าโดนกับโดนอะผมเห็นดอกไม้โอ้โหดอกไม้สวยครับอาจารย์ครับโดนใจผมเลย แต่ดอกไม้สวยครับอาจารย์ครับมันไม่ไม่โดนใจผมอาจารย์ <laughs> ยังไงครับ
<laughs> ครับ <coughs> คำสองคำนี้มันก็เหมือนกับเป็นคำล้อๆกัน
อุ้ย
นะครับโดนใจกับโดนใจ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเรามาพิจารณากันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้ธรรมะ ที่ลึกซึ้งมาก
อื
นะครับ
ม
คือทำไมถึงบอกได้ธรรมะที่ลึกซึ้ง
ครับ
เอาคำว่าโดนใจก่อน
ครับผม
ซึ่งเป็นภาษาผิวๆเห็นตาเห็นรูปปุ๊บโอ้โดนใจสวย หูได้ยินเสียงปุ๊บเออเพราะ
โดนใจเสียงเพราะ
เพราะดีอ่า
อืม
จมูกลิ้นชิมอะไรเงี้ยได้กลิ่น
ครับ
โอ้ยโดนใจเลย
อืม
แต่ไอ้โดนใจตัวนี้มันเป็นเพียงแค่ธรรมะที่มันเขาเรียกว่าอายตนะภายนอก อายตนะอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ
อ๋อภายนอกเฉยๆอ๋อครับครับ
ภายนอก โดนใจโอ้โหถูกใจโดนใจ แต่ที่เราเอาสองคำนี้มาเปรียบเทียบกันเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้พิจารณาว่า ในชีวิตคนน่ะมันไม่ใช่มีสิ่งแต่โดนใจอย่างเดียวโดนใจอย่างเดียว
ครับ
มันมีสิ่งโดนดลใจให้เรามาพบกันด้วย
อือฮึ
ดลใจให้เราเปลี่ยนอาชีพ
อ๋อ
ดลใจให้เราเปลี่ยนที่อยู่
ครับครับ
ดลใจให้เราเปลี่ยนแปลง
ครับ
อะไรชีวิตเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จ
ครับผม
นะครับดลใจนี้เราจะใช้คำในทางบวก
ครับ
ว่ามันเป็นประโยชน์
อืม
ตอนนี้ใครจะโดนใจ
ครับ
ไอ้โดนใจนี่ศึกษาไม่ยาก คุณชอบอะไรคุณโดนใจสิ่งนั้น
อืมอาจจะไม่มีเหตุผลก็ได้แค่โดนเฉยๆเป็นเว
อันนี้เป็นเวทนาเหมือนกันเป็นธรรมะเหมือนกันเป็นอารมณ์
เออ เออจริงไหมอาจารย์
เป็นอารมณ์คือขันธ์ตัวที่สอง
ครับ
รูปตัวที่หนึ่งคือร่างกายเราเนี่ย
ครับ
จะมีเวทนาเวทนาเรียกภาษา ภาษาไทยว่า อารมณ์
ครับ
ภาษาพระเรียกว่าเวทนา
ครับ
การโดนใจเนี่ยเป็นเพียงแค่เวทนารับรู้
อืม
สัญญาก็ไม่ลึกสัญญาคือขันธ์ตัวที่สามก็ไม่ลึกจำได้หมายรู้ว่าเนี่ยเป็นดอกไม้
ครับ
ฉันโดนใจ
มา
ชอบ สังขารปรุงแต่งก็ไม่ลึกเพราะว่าเคยเรียนรู้มาแล้วว่านี่คือดอกไม้นี่คือใบไม้
ครับ ครับ
ของจริงของปลอม
ครับ
เขาเรียกสังขารสังขารขันธ์ก็คือปรุงแต่ง
อืมครับผม
วิญญาณคือความรู้สึก ความรู้สึกเห็นดอกไม้เห็น ไอ้พุ่มไม้นี่ปุ๊บรู้ทันที สัญญาวิญญาณส่งมาที่จักขุ วิญญาณคือขันธ์ตัวที่ห้าส่งมาที่ตา เห็นปุ๊บ สัญญาบอกทันทีว่านี่ดอกไม้ปลอมดอกไม้
อ๋ออ๋อ
อารมณ์เกิดละอ๋อนี่ชอบไม่ชอบโดนใจหรือไม่โดนใจ
อ่าอ่าอ่า
เวทนาคือสิ่งปรุงแต่งขันธ์ตัวที่สี่ แต่นี้ที่ผมต้องมาไล่ขันธ์ห้าเนี่ย
ครับ
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำให้เกิดการโดนโดนใจ ก็พฤติกรรม เอาสั้นๆนะครับ
อืมครับผม
แต่ถ้าคุณเอาสิ่งที่เป็นตัวขันธ์ห้าเนี่ยในรูปคุณเนี่ยตัวคุณเนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ไปเข้าสู่การปฏิบัติเขาเรียกว่าจิตตภาวนา
ครับ
สวดมนต์ก็จิตตภาวนานะจะสวดมนต์บทไหนก็ได้
ครับผม อ่า
นั่งสมาธิคุณจะนั่งสมาธิด้วยวิธีอะไรก็ได้
ครับ
นะครับกำหนดลมหายใจเข้าออกก็เรียกอานาปานสติ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องปรุงแต่งสัญญาไอ้สังขารขันธ์ของคุณเนี่ย ด้วยการฟังธรรมเยอะ
อืมครับผมครับ
ๆสัญญาวิญญาณ
ครับ
สังขารสัญญาเวทนารูป ต้องเอามาฟังธรรมะเยอะๆผมจะเรียกว่าสามสอ
ครับ ครับ
สอที่หนึ่งสวดมนต์สอที่สองทำสมาธิสอที่สามสนทนาธรรม คุณก็จะรู้ว่าขณะนี้คุณโดนใจสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาจบกันแล้วแล้วกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนนี้มันมีสิ่งมาดลใจคุณ
โดนใจอ่า
คุณควรใส่ใจการดลใจมากกว่าโดนใจ
อืมเพราะว่าไอ้โดนนี่ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกแค่รูปลักษณ์ภายนอกเห็นโดน
ชอบชอบชังแล้วก็จบ
แต่ดนนี่มันอยู่ในจิตใจ
โดนโดนใจเนี่ยมันจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณ
อยู่ในตัวเรา อืม
พอคุณตัดสินสิ่งที่คุณดลใจให้คุณกระทำ
ครับ
เช่นหนุ่มเกิดไปดลใจ
หญิงสาว
มีสิ่งหญิงสาวมาดลใจชายหนุ่ม
อ่า
ให้เกิดติดใจ
ครับ
นำไปสู่การแต่งงาน
อ่า
ชีวิตสมรสชีวิตวิวาห์เกิดขึ้น
ครับ
การดลใจนั้นเป็นประโยชน์ ถ้าจิตของคุณสงบ
อืม
สะอาดสว่างเพียงพอคุณก็ตัดสินใจแต่งงานกับสาวที่เป็นบุพเพสันนิวาสที่แท้จริงของคุณ
อ่าเพราะเขามาดนใจคุณเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับคำว่าโดนใจกับดนใจยังไม่จบแต่ขออนุญาตพบกับสิ่งที่น่าสนใจนะครับสักครู่เดียวกลับมาพบกันช่วงต่อไปครับ
ครับ